สวัสดีครับผมเป็นเกมเมอร์วันนี้ก็มาเล่นเกม Kingdom Rush กัน ก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับเกมนี้นะเป็นเกมแนวสร้างฐานแล้วก็โจมตีศัตรูครับ แนวสร้างป้อมสร้างฐานโจมตีศัตรูนะครับ นี่ ผมขอสร้างอย่างแรกเลยคือฐาน คือฐานเหล่าอัศวินครับเอา เออลืมไปว่าด่านแรกจะอัปเกรดไม่ได้ แล้วก็ขอสร้างธนูฐานธนู ฐานต่อมาคือฐานระเบิด ผมเป็นคนแบบว่าชอบสร้างสร้างสรรค์ต้องสร้างฐานอะไรที่ไม่ค่อยจะซ้ำกันนะครับเนี่ยแหละ ความคิดของผมนะครับ คนอื่นอาจจะสร้างซ้ำกันก็ได้แล้วแต่สไตล์ของคุณเลยสไตล์การเล่นของทุกคนมันไม่เหมือนกันนะครับ อ่ามาแล้วครับ มาไม่ได้แดกก็เจอพวกทหารกูหน่อยเป็นไงอืมอืม เป็นไงพวก ไอ้พวกกระจอกอืม ด่านหน้ากันเข้ามาให้เยอะสิสัตว์ อ้าวแป๊บครับปรับเสียงเกมแป๊บไม่ได้ยินเสียงเกมเลย ไปเข้าผิด เอาเข้าผิดดีละ เอาได้ยินละอ่ะ เอามันบอกว่าให้เอาตรงนี้ไปวางที่ไหนก็ได้มันก็จะเป็นชาวบ้านครับชาวบ้านมันเพื่อเราเอง นี่ครับดูครับโอ้ชาวบ้าน โอ้ชาวบ้านก็เก่งไม่ใช่น้อยนะครับดู มีประโยชน์มากเลยสำหรับเรานี่ก็สายฟ้าครับผมทดสอบให้ดู เอาเอา อย่างนี้ครับนี่เห็นไหมครับ นี่ชาวบ้าน มามาโอ้โหเสกได้เยอะจริงเลยครับชาวบ้านถ้าไปในโทรศัพท์มันก็จะหายนะครับ อ๋อ นึกว่าไม่หายแล้วก็หายอยู่นะครับ พอ พูดอะไรก่อนมันไม่ค่อยดีเลยครับ นี่อะไรครับเนี่ย อ๋อแนะนำ ตัวนี้เก่งมาก หายหายเป็นข้ามยกข้ามไปก่อนแล้วกัน อ๋อมัน ไม่เกินสองกลุ่มนี่เองชาวบ้าน ถ้ามัน มากลุ่มที่สามกลุ่มมันก็จะหายไปอีก ไปหายไปหนึ่งกลุ่มอ๋อเข้าใจ อะไรเนี่ยแนะนำอะไร อ๋อสามารถเคลื่อนที่อัศวินได้อย่างเช่นอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ได้ไกลขนาดเลย ผมจำได้ว่าโทรศัพท์มันจะไม่ค่อยไกลนะครับ อ้าวตาหน้าเข้ามาตาหน้าเข้ามาก็ตายอย่างเดียวสิกระจอก โอ้ไอพวกกระจอกไอพวกเวรจันไรอืม อืมเจอฐานแบบบนหน่อยเป็นไงเออตายซะ ตายซะสร้างฐานก่อนสร้างฐานอะไรดี ระเบิดได้กันระเบิดนี่ก็เวทมนต์ นี่ก็ธนูกัน เดินเข้ามาเดินเข้ามาเจอเจอเวทมนต์ไปเจอระเบิดอีกที่นึงเจอระเบิดอีกข้างหนึ่งอ่าตายเลย นะ เอาไปปลดล็อกแล้วปลดล็อกนั่นคือ อุกกาบาตนั่นเองครับลองดูครับนั่นคือนี่ครับรุนแรงครับโอ้โหอุกกาบาต รุนแรงมากครับ นี่นี่คุณจะรอดเออไม่รอดหรอกอืมกระจอก ผ่านแล้วครับสำหรับด่านหนึ่ง มาต่อเลยขออัปเกรดแป๊บแล้วค่อยต่อ แล้วค่อยต่อด่านสองครับ เออผมกำลังฝึกเล่นครั้งแรกนะในคอมกับในโทรศัพท์มันแตกต่างกันมากเลยครับเนี่ย ในคอมดูเล่นง่ายกว่าเยอะเลยครับโอ้ อย่างแรกเลยต้องสร้างฐานอัศวินตามที่เคยสร้างมาโอ้รอบนี้อัปเกรดสองรอบ ต่อไปสร้างอะไรดีเออสร้างหาระเบิดดีกว่า ระเบิดเอ้ยอัปเกรด เจ๋งไหมล่ะ เอ้ยอัปเกรดได้รอบนี้อัปเกรด ไปสร้างอะไรธนูดีกว่า ธนู เอาเอาอะไรเนี่ย เอาด่านหน้ากันเข้ามาพวกเวน ไม่รอดหรอก นี่เจอระเบิดปรามาณูไปกินซะใช่ ผมว่าแค่อัศวินก็มันก็ผ่านไม่ไม่ค่อยจะได้แล้วครับ ผ่านได้แต่ผ่านยากหน่อย เอาสายฟ้าไปกินดิสักเอา เอา อืมเป็นไรไหม เจ็บสำนักไหมบนสายฟ้าอ่ะ เจอชาวบ้านหน่อย อ้าว เจออุกกาบาตอีกทีนึงอืมอืมไม่โดนเฮีย ครั้งนี้ใช้ไม่คุ้มค่าเลยโอ้ต้องใช้ให้คุ้มค่าเอาคุ้มค่าอยู่ครับอ๋อเวลาอุกกาบาตตกของพื้นแล้วมันก็จะกลายเป็นอะไรกลายเป็นพื้นที่มันมีความร้อนแล้วก็เหยียบแล้วก็ไอ้พวก อืมพวกปีศาจนี่ก็จะตายหมด ขอเรียกไอ้พวกนี้ปีศาจแล้วกัน อ่ะมาเยอะเหรอกูไม่กลัวเว้ย กูไม่เอาไม่โดน ไม่โดนเออเจอสายฟ้าหน่อย เอาบ้านอืม ย้ายชาวบ้านไว้ย้ายไม่ได้คือวางไว้จุดไหนก็อยู่จุดนั้นเลยครับ โอ้หมาป่าหมาป่าแล้วไงฟ้าวิ่งเร็วใช่ไหม วิ่งเร็วแล้วไงฮะ อะไรเนี่ย แนะนำเกี่ยวกับหมาป่าวิ่งเร็ว อ่าอันนี้ไม่รู้ ผมไม่เข้าใจ มันคงบอกว่า ไม่รู้ เฮ้ย ผมไม่รู้ ผมไม่อธิบายแล้วกัน จบอืมอืม คิดว่าผ่านได้ก็เข้ามา อืม ผมว่าแค่อัศวินก็เหลือแล้วครับโอ้ ไม่ต้องตั้งป้อมเพิ่มแล้วมั้ง วันนี้ก็ผ่านแล้วผมว่านะเอา ผมว่าเออเห็นไหม คำถามมาเจออืมระเบิดระเบิดปรมาณู ระเบิดปรมาณูอืม อืม บอกแล้วผ่านมาไม่ได้ กระจอก เออชาวบ้าน เอาสายฟ้าไปกินอีกสิอืม เจอเราเอ้ยเจออุกกาบาตด้วยเอาไอหมานี่หลุดได้หลุดได้ใช่ไหมฮะ สุดท้ายก็ตาย เอามาเยอะเหรอ มาเยอะแล้วไงนะ อืมคิดว่ากลัวเหรอเอ้ยคิดว่ากลัวเหรออืม อืมคิดว่ากลัวแล้วสัก อืมเจอสายฟ้าไปหน่อยเป็นไง เอาเอาเอา เฮ้ยรอบนี้มาเยอะว่ะมาเยอะแล้วไง เอาพวกชาวบ้านก็หนีแป๊บหนีไปไหนไม่รู้นะกลัวแล้วพวกชาวบ้านมามามา โอ้มาเยอะชิบหายรอบนี้ ผมว่าผมไม่กลัวหรอกกระจอกเออกระจอกเจอระเบิดปรมาณูไปโอ้โหถล่มทั้งกองทัพเลยระเบิดปรมาณูแค่ลูกเดียว จอกจริง เออ เหนื่อยกับการพูดมาก เออ เสียงอาจแปลกๆหน่อยครับเออแบบว่าผมไม่ได้ซื้อไมค์ครับ เป็นไมค์ที่ติดกับอยู่ในตัวของโน้ตบุ๊กครับ อ่ะ ก่อนจะไปด่านสามขออัปเดตก่อนนะครับ แล้วก็ ไปกัน อย่างแรกเลยต้องเหนือมากอัศวิน
For honor and glory!
นี่เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งให้มันมา
Dodge this!
แต่ยังไม่พร้อม สร้างฐานก่อน แฮ่
Might and magic.
สร้างฐานเวทมนต์สร้างสองฐานเลยดีที่ถึงใช่ไม่ใช่เลย
Archers ready?
ถ้าแน่จริงก็เข้ามา ดูเลย
Bullseye! Dodge this! Want some?
มา start battle เลย ถ้าผ่านได้ก็
Hail to the king,
ที่ผ่านได้ก็มา โอ้ยกพวกเยอะยังไงกี่อัศวินเราไปหน่อย เอ้ย อืมอืมลองยิงยิงเออ เดินพลธนูเราหน่อย ไอ้พวกเวรไอ้พวกกระจอกทั้งหลายอือฮะ อีห่าไอ้สักไอ้กระจอก อีจันไร มันผ่านมาไม่ได้หรอก อืมอืมเป็นไงเจอระเบิดปรมาณู โอ้รอบนี้ มีคน ถือดาบเลือดมาเยอะอ๋อเนี่ยไอ้จำพวกนี้ดาบเลือดนะครับไอ้พวกดาบเลือดต้องเลยว่าไอ้พวกดาบเลือด อืมตัวระเบิดไปหน่อยเป็นไง อ่ะ กดให้มันมาอีก ฝูงหนึ่งเลยอ้าวรอบนี้เป็นฝูงหมาไอ้หัวไปกระจอก กระจอก เอาสายฟ้าไปแดกไอ้พวกเวน เอาเข้าบ้านไปแดกเอ้ยไม่ใช่ไปแดก ตัวผีตัวผี อ่ะเข้ามาเข้ามา แป๊บนะครับ มาสิ เจออุกกาบาตแน่รอบนี้อ่ะ มาเยอะๆสิมาเยอะๆมาเยอะๆนี่อืมอืม มา นี่เจอชาวบ้านหน่อย อืม ถ้าคิดว่าเข้าได้ก็เข้ามาเจอเอาสายฟ้าไปแดกอีก อืม อืม อืมชาวบ้านเพื่อนเพื่อน ชาวบ้านยิ่งอัปเกรดก็ยิ่งรู้สึกว่าจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับผม ในความคิดของผม เออ cast เกมนี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับผมเป็นนัก cast เกมมือใหม่ แม่งพูด ก็ไม่ใช่ง่ายๆครับคำพูด เหนื่อยมากเลย อืมมาพวกเวร เจอธนูเจอนายพลธนูเจอนายเวทมนต์ของผม ไม่ได้ผ่านเลยไม่ได้แดกเลยไม่ได้เข้ามาทำร้ายหัวใจของผมมาหัวใจของผมก็ยังมียี่สิบดวงอย่างเดิม ก็จะผ่านละ ได้หก หกต่อสิบได้เจ็ดต่อสิบเอ็ดแล้ว เหลืออีก เหลืออีก เหลืออีกเท่าไหร่วะ อีกสี่สามเหลืออีกสี่ครั้งก็จะชนะละ กระจอก กระจอกเจอชาวบ้านไปหน่อยเป็นไง ไอ้พวกดาบเลือดนี่ก็ด่าหน้าเข้ามากันเยอะจังนะเยอะจังพวกดาบเลือดดาบเลือด ครับ อืมก็จะโดนอะไรเนี่ย ไอ้พวกนี้สามารถเพิ่มเลือดให้พวกเดียวกันได้ โอ้โหแล้วไงฟะ เพิ่มเลือดให้พวกเดียวกันได้แล้วผมบอกทำไมกูไม่ต้องการรู้ เฮ้ย นี่นี่เหรอ คนที่มันสามารถเพิ่มเลือดให้คนอื่นได้ เออเอาสายฟ้าไปแดก อะไรอีกนี่ อ๋อตัวนี้แพ้ผ่านแพ้ป้อมเวทมนต์อ๋อ แต่ว่า ด่านหน้าคนเข้ามาเรื่อยๆยังไงก็ไม่ผ่านผมไปไม่ได้หรอก เอาชาวบ้านชาวบ้านอืม เข้ากันมา Drama มาเยอะกันจังเอา อุกกาบาตไปแดก อืม คนไทย คนไทยถึงจะมีน้อยแต่ก็ร่วมใจกันสู้กับกบฏอันนี้ผมสมมุติว่านี่เป็นไทยกับอะไรนะพม่าครับ สมมติว่าพม่าบุกแล้วเรามีกองทัพน้อยกว่าเราก็เลยยังไงนะเราก็เลยสร้างป้อมเอาครับดูแล้วพม่าบุกเข้ามา วันนี้แดกพวกไทยเลยพวกไทยฉลาดใช้ป้อมในการป้องกันพม่าบุกกรุงศรีอยุธยาเลยไงดู เจ๋งใช่ไหมครับ ไอ้พวกพม่ามันบุกเข้ามา บุกเข้ามา สู้ไทยไม่ได้หรอก ไทยมีพร้อมทั้งคนธนูนายเวทมนต์แล้วก็นายแล้วก็ป้อมปรามาณู ป้อมระเบิดปรามาณู บุกเข้ามาบุกเข้ามาผมไม่กลัวผมคือคนไทย กระจอก ไอ้พวกกระจอกทั้งหลาย บุกกันเข้ามาเข้ามา อืม โอ้อะไรเนี่ย ตัวนี้ เป็นตัวที่แข็งแกร่งมากโอ้โหที่จริงแล้วมันอ่านอะไรอะไรผมพูดขึ้นมา แข็งแกร่งแล้วไงวะเอาสายฟ้าแดกนี่อ่าอะไรมั้ย ไม่เป็นไรหรอก เอาปลูกบาไปแดกที คนไทยช่วยด้วย คนไทยมีน้ำใจช่วยกันเห็นไหมพม่าแพ้เลย พม่าก็จะแพ้ละและอีก อีกและอีกหนึ่ง เข้ามากันเยอะๆสิ ไอ้พวกพม่า พวกมาม่า ไอ้พวกมาม่าบุกเข้ามาเยอะๆแล้วก็เจอสายฟ้ากูไปแดกอืม พม่ากลายเป็นมาม่าเลยครับโอ้โหตอนนี้ <laughs> เอามา ไอ้เนี่ยพม่ามันเอาไอ้ยักษ์มาอีกละ ไอ้ยักษ์ เอาอุกกาบาตไปแดกนี่เป็นไงมันตาย เอาสายฟ้าไปแดกนี่เลยตายแล้วไอ้กระจอกเอ้ย ตัวใหญ่แล้วไงฟ้าเจอสายฟ้าไงก็ไม่รอดอ่ะ เอาเอา หลุดมาหลุดเหรอหลุดเหรอ หลุดแล้วไงวะเจอชาวบ้านหน่อย ชาวบ้านถ่วงเวลาไว้ รอให้สายฟ้ารีโหลด คนไทยร่วมใจ แป๊บนึงสายฟ้าอ่าอ่าชาวบ้านหมดเร็วกว่าสายฟ้า สายฟ้าเร็วๆดิสายฟ้ามาแล้วสายฟ้า อืมตายเลย ใกล้ชนะละ เฮียนี่ก็เพิ่มเลือดให้ตัวเองได้นะตัวอื่นละอืมเพิ่มเลือดทำไมฟ้าทำไมอายุให้มึงเพิ่มเลือดสัตว์นะ สัตว์จันไร ใครอยากให้มึงเพิ่มเลือด พวกเวน ไอ้พวกเวรพวกเวรชนะอีกแล้วกับด่านที่สาม เออรู้สึกว่าเจ็บคอมากเลยครับ สงสัยต้องจบคลาสลงตรงนี้นะครับ วันหลังผมจะมาเล่นให้ดูใหม่ครับ ถ้า ชอบกด subscribe ถ้าถูกใจ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับนี่แหละ เจ็บคอ